สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว หวยลาวพัฒนาชุดฟันธง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0617 ครับ เลขท้าย 3 ตัวบน 617 2 ตัวบน 17 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 06 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มกราคมนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยกันเลยนะครับ จากการนำเลขท้าย 4 ตัวของหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดซึ่งออก 0617 มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับ หลักพันครับ ผมนำเลข 0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพัน ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 หลักร้อยครับ ผมนำเลข 6คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 หลัก 10 ครับ ผมนำเลข 1คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 และหลักหน่วยครับ ผมนำเลข 7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 นี่คือเลขเด่นนะครับ จากเลขสูตรที่คำนวณได้หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 นะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับ ผมนำหลัก 10 4 ตัวครับ 1 3 6 8 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 2 1 2 6 7 ครับย้ายชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 1 1 1 2 1 6 1 7 ครับ 3 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้ 3 1 3 2 3 6 3 7 ครับ 6 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 6 1 6 2 6 6 6 7 ครับ 8 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 8 1 8 2 8 6 8 7 ครับ รวมทั้งหมดนะครับ เลขชุด 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนา 16 ชุดครับ มาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะเดิน ตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุดเด่นครับ ผมจะสรุปชุดเด่นจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูครับในชุดเด่นมาดูหลัก 14 ตัวครับ 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 ผมเน้นไปที่เลข 3 ครับ เน้นเลข 3 เน้นเลข 8 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ผมเน้นที่เลข 1 ครับเน้นที่เลข 1 ครับเน้นที่เลข 6 ครับดึงเลข 1 เลข 6 วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัวครับ 3 กับ 8 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 1 กับ 6 นะครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับจากทั้งหมด 16 ชุดจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่ 4 ชุดครับใน 4 ชุดที่สรุปจับคู่ไว้มี 3 1 3 6 8 1 8 6 4 ชุดครับ 3 1 3 6 8 1 และ 8 6 ครับนี่คือชุดเด่นหวยลาวพัฒนาชุดเลขท้าย 2 ตัวบนครับมาลุ้นครับจะมาหรือไม่ครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 ผมเน้นไปที่เลข 4 ครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 9 2 ตัวครับเน้น 4 กับ 9 2 ตัววางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 3 1 3 6 8 1 8 6 ครับจะในชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนา 4 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 4 1 4 3 1 4 3 6 4 8 1 4 8 6 ครับ 9 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 9 3 1 9 3 6 9 8 1 9 8 6 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับในชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆ 8 ชุดครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับประตูชุด 2 ตัวล่างประตูหลักพันครับหลักพัน 4 ตัวครับ 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 ผมดึงเลข 1 ครับดึงเลข 6 ครับวางหลักพันนะครับนำมาจับคู่กับหลักร้อยเด่น 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับ จาก 4 ตัวครับ 4 5 9 0 4 กับ 9 ครับนำ 1 และ 6 จับคู่ 4 กับ 9 อย่างในชุด 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนาที่สรุปจับคู่ไว้ครับมี 6 4 6 9 1 4 1 9 ครับ 6 4 6 9 1 4 และ 19 ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนานะครับมาสรุปชุดเด่นนะครับในชุด 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับทั้งหมด 4 ชุดครับ 3 1 3 6 8 1 8 6 ชุดเน้นครับผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ 3 1 ครับเน้นไปที่ 3 1 เป็นชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับเน้นไปที่ 8 6 ครับชุดรอง 8 6 ครับนี่คือชุด 2 ตัวจากทั้งหมด 4 ชุดครับส่วนในชุด 3 ตัวบนนะครับในชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 8 ชุดครับสรุปจากผู้ไว้ทั้งหมด 8 ชุดชุดเน้นไปที่ 931 ครับเน้นที่ 931 นะครับส่วนชุดรองไปที่ 486 ครับรอง 486 เหลือแค่ 2 ชุดครับเน้นและรองเท่านั้นครับ 931 และ 486 ครับส่วนในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ 4 ชุดครับ 4 6 4 6 9 1 4 1 9 ชุดเน้นเน้นที่ 69 ครับ เน้น 69 นะครับเน้น 69 นะครับส่วนชุดรอง 64 ครับชุดรอง 64 ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวบน 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับส่วนในชุด 4 ตัวครับผมนำชุด 2 ตัวล่าง 2 ชุดครับ 64 และ 69 จับคู่กับชุด 3 ตัวบน 2 ชุดครับ 486 และ 931 จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด 4 ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับ ที่สรุปชุดจับคู่ไว้จะมีด้วยกันทั้งหมด4ชุดครับใน 4 ชุดมี 6 4 3 1 ครับ 6 4 3 1 6 4 8 6 ครับ 6 4 8 6 6 9 3 1 นะครับ 6 9 3 1 และ 6 9 8 6 รวม 4 ชุดครับในชุด 4 ตัวครับมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาครับ ส่วนในชุดฟันธงครับมาสรุปชุดฟันธงครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัวและ 2 ตัวล่างนะครับและชุด 4 ตัวให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับในชุดเด่น 4 ตัวครับชุดเด่น 4 ตัวจากทั้งหมด 4 ชุดนี้ครับผมเน้นไปที่ 6931 ครับ 6931 ชุดเด่น 4 ตัวครับส่วนชุดรองครับ 6486 ครับชุดรอง 6486 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุด 4 ตัวครับส่วนชุด 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่ 931 ครับเน้น 931 รอง 486 ครับ 3 ตัวบนครับ 931 และ 486 นะครับส่วนในชุด 2 ตัวบนครับเน้น 31 รอง 86 ครับเน้น 31 รอง 86 ครับนี่คือชุดฟันธงชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุดฟันธงครับ 2 ตัวล่างเน้น 69 ครับรอง 64 ครับนี่คือชุดฟันธงเลขท้าย 4 ตัวเด่นและรองเลขท้าย 3 ตัวบนเด่นและรอง 2 ตัวบนเด่นและรอง 2 ตัวล่างเด่นและรองหวยลาวพัฒนาครับ มาสรุปเลขเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 ครับเป็นเลขสูตรที่คำนวณสรุปจับคู่ไว้ครับจะมีด้วยกัน 3 1 3 6 8 1 8 6 6 4 6 9 1 4 1 9 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 มกราคมนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขสูตรคำนวณครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขคำนวณเท่านั้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ 19 มกราคมนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 มกราคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ